อืมไม่ทราบว่าที่นี่มีลิปของมิลเล่ไหมคะ
เออ นี่ใช่น้องนิวหรือเปล่าคะ
อ่ะใช่ค่ะ
ที่เมื่อก่อนเดินเก็บขวดพลาสติกขายแล้วยังมาขอขวดที่บ้านพี่ทุกเย็นใช่ไหมโอ้สวยขึ้นจนพี่แทบจำไม่ได้เลย
พี่พรจะเรียกนิวเฉยๆไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นิวคือมาดามนิวซี่
ฮะอย่าบอกนะว่าได้สามีฝรั่ง
ก็
บอกเคล็ดลับพี่หน่อยสิแก่แล้วพี่ยังทำงานเป็นแม่บ้านงกๆอยู่พี่อยากเป็นมาดาม
อันดับแรกพี่พรต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนค่ะ นี่ฝรั่งเขาชอบผู้หญิงปากแดงๆ ชอบความสดใสกระชุ่มกระชวย แล้วพี่พรน่ะก็เข้าแอปนี้นะคะ นิวก็ได้เป็นมาดามเพราะแอปนี้แหละค่ะ
เฮ้ยอย่าบอกเด้อหมอว่านั่นรูปตัวนะ
เป็นไดรอบ่หมอมาว่าเป็นดาราฝรั่ง
โอ้ยก็แต่งรูปคักโพด เขาเห็นตัวจริงเขาสิบ่แล่นบ่นี่
ว้ายเกือบลืม ฝรั่งชอบผู้หญิงปากแดง ลิปมิลเล่นี่ดีจริงๆเลย สีสวยสีสดมากว้ายสวย หนึ่งสองแชะว้ายหน้าดำจัง ต้องแต่งรูปซะหน่อย
โหพี่พรในรูปทั้งสวยทั้งสาวต่างกับตัวจริงอย่างฟ้ากับเหวเลยอะ
หุบปากเลยนางชมพู่ ตั้งชื่ออะไรดีนะ ต้องตั้งชื่อฝรั่งฝรั่งหน่อย พอลล่าละกัน เอ๊ะแต่เราเป็นติ่งพี่แจ็คสันหวัง ตั้งชื่อพอลล่าหวังดีกว่าอ้า
โอ้พอลล่าหวังอาดดังดงผิวขาวโอ้ปากแดงเป็นตาฮักคักเมืองซ่องว่ามันลูกครึ่งกินฝรั่งสเปกเลยนี่
โอ้ยอย่าสิให้เว้าเถาะลูกครึ่งกินฝรั่งทางใดเขาสิมามักผู้บ่าวไทบ้านแหล่ๆดำๆจั่งซี้
เอ้าว่าสิยังมีเลี้ยงบ่หมอ
ฮะ มีหนุ่มทักมาแล้ว มิสเตอร์ทีน ชื่อฝรั่ง หน้าก็ฝรั่ง แถมหล่อมาก แบบนี้ฉันจะได้เป็นมาดามดูสิ อุ๊ย ว่าแต่ฉันทาลิปมิลเล่ตั้งแต่เช้าแล้ว นี่ก็เย็นละ สียังติดทนอยู่เลย
ถ้าคุณมิสเตอร์ทีนเขาเห็นตัวจริงคงตกใจแน่ ไม่ตรงปกสักอย่างตรงปกอย่างเดียวคือสีลิปสติก
เอ๊ะนางนี่ ถ้าฉันได้เป็นมาดามแล้วอย่ามางอแล้วกัน